5 สาเหตุที่ตลาดคริปโตอาจร่วงอยู่ตอนนี้ 1. BUSD โดนโจมตีโดยอเมริกาทำให้เหรียญ BUSD ที่ไหลเวียนอยู่ในระบบลดลงจาก 6 แสนล้านบาทเหลือเพียง 2 แสนล้านบาท 2. Mt. Gox Exchange ที่เคยโดนแฮ็กเมื่อปี 2014 เริ่มคืนเหรียญ Bitcoin จำนวน 142,000 เหรียญให้กับลูกค้า ณ เวลานั้น Bitcoin มีมูลค่าอยู่ที่ 800 ดอลลาร์ ตลาดกังวลว่าเหรียญจะถูกเทขายก่อน เลยชิงเทซะก่อนเลยนะฮะ 3. สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Silvergate อาจล่มสลายเพราะได้รับผลกระทบที่รุนแรงจาก FTX ล่าสุดเปิดเผยงบการเงินปี 2022 ล่าช้าไปอีก ปัจจุบันหุ้นร่วงจาก 200 ดอลลาร์ ลงมาเหลือเพียง 5 ดอลลาร์ ภายในระยะเวลาปีเศษๆ 4. ตลาด S&P 500 Index วิ่งลงมาต่ำกว่า 4,000 เทรดเดอร์หลายคนมีความกังวลว่ากราฟอาจเดินตามรอยปี 2000 2008 จึงเริ่มลดความเสี่ยงและหันไป short แทน 5. เฟดอาจขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้ออีกหลังจากที่ดอกเบี้ยคงที่ได้ 2 เดือน เฟดก็เหมือนจะเริ่มกลับมาจัดหนักอีกรอบทำให้ตลาดกลับมาแดงอีกครั้ง สุดท้ายนี้โบจับตามอง CME Gap ที่ราคา 19,700 เพื่อนๆคิดว่าเป็นข้อไหนกันบ้าง แต่จากที่โบเจอเองตลาดมันร่วงทุกครั้งที่เรากดซื้อครับ